กว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ทุกอย่างยังคงเดิม มีสินค้าที่หมุนเวียนไปมากมาย ปีแล้วปีเล่า เพิ่มวันหมดอายุ เพิ่มบาร์โค้ด เพิ่มรหัสล็อตสินค้า เพิ่มหมายเลขซีเรียล เพิ่มรายละเอียดสินค้า เพิ่มหมายเลขติดตามสินค้าและเว็บไซต์ เพิ่มข้อมูลการรีไซเคิล บางครั้งยังต้องเพิ่มคู่มือการใช้งานอีก มากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น ผลิตภัณฑ์เต็มไปด้วยข้อมูลจนลูกค้าเองเริ่มสับสน เพียงแค่เปลี่ยนแปลงผ่าน QR Code GS วัน Digital Link ก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ สนใจ QR Code GS วัน Digital Link ตามมาตรฐาน GS วัน ปรึกษาเรา ทีมงาน Harn Engineering Solutions